สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งนะครับ ที่มาให้สมในวันนี้นั่นเองนั่นก็คือตัวละครอย่าง หมาเฝ้าบ้านแมนนั่นเองครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาสุ่มตัวละครนะฮะเพราะว่าผมได้หมาเฝ้าบ้านแมนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่เออ แล้วก็มี costume นะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวหลักตัว main ของผมนั่นเองครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงอาวุธสามดาวนั่นเองครับผมสำหรับอาวุธสามดาวของหมาเฝ้าบ้านแมนนี่ผมบอกได้เลยนะฮะว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับใน meta ของปู่บอมกันเลยทีเดียวนะครับ ถึงจะไม่สามารถทะลุโล่ปู่บอมได้นะครับ แต่ว่ามันมีดีกว่านั้นอย่างแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะฮะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ขอความกรุณาช่วยกดให้ผมด้วยนะครับกิ๊กๆนะโอเค สำหรับอาวุธสามดาวนะครับของเจ้าตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะเมื่ออัพขึ้นสามดาวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมบ้างแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูค่า status ปกตินะครับของ ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมนก่อนนะฮะก็คือการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับต่อเป้าหมายทั้งแถวนะฮะในแนวนอนก็คือโจมตีในแถวหน้าแนวนอนทั้งหมดสามตัวนะครับสร้าง damage จากค่าเลือดนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดของตัวเองนั่นเองครับและนอกจากนี้นะฮะยังทำให้อีกฝ่ายนะฮะ อยู่ในสถานะหวาดกลัวด้วยนั่นเอง ก็จะทำให้บล็อกลูกไฟนะฮะของอีกฝ่ายถึงสองลูกเลยทีเดียวนะครับผม โอเคคราวนี้เราก็มาดูนะฮะเมื่อตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแม่นะครับอัพขึ้นสามดาวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมบ้างครับสำหรับอย่างแรกเลยนะฮะก็โจมตีห้าครั้งเหมือนเดิมนะฮะ combo ก็เหมือนเดิมเลยครับแต่ damage ที่ได้รับนะฮะหรือว่า damage ที่สามารถทำได้นะครับจากตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนก็เพิ่มไปเลยฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี สูงสุดของตัวเองนั่นเองครับผมและนอกจากนี้นะฮะยังไม่พอยังมีการบล็อกลูกไฟเพิ่มนะครับจากสองลูกไฟเป็นสามลูกไฟนั่นเองครับผมโอ้โห ผมบอกได้เลยว่าโหบล็อกทีนะฮะอีกฝ่ายแทบไม่ได้ออก skill กันเลยทีเดียว <laughs> และก็นอกจากนี้นะครับผมจะแนะนำนะฮะในการซื้ออาวุธนะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับก็เอาแค่อาวุธอันเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าอาวุธนี้นะครับพออัพขึ้นนะฮะมันจะเพิ่มแค่พลังโจมตีนะครับมันไม่ได้เพิ่มเลือดให้กับตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนเลยไม่ได้ทำให้ damage เพิ่มขึ้นเหนือไปจากนี้อีกนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อปลอกคอหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับทั้งหมดสองอันนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครมีตังค์หรือว่าอยากใส่เท่ๆ cool ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เออจัดกันได้นะครับแบบมหาเทพสายเติม อะไรอย่างนี้นะฮะและนอกจากนี้นะครับเมื่อเราอัพอาวุธจากหมาเฝ้าบ้านแมนขึ้นสามดาวนะฮะมันมีอะไรที่สามารถอัพให้กับหมาเฝ้าบ้านแมนหรือว่าเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับนั่นก็คือการปลุกตื่นนั่นเองครับสำหรับการปลุกตื่นนะฮะเราก็จำเป็นต้องมีอาวุธไอเทมเฉพาะสามดาวนะครับก็คือปลุกตื่นขึ้นห้าดาวม่วงนั่นเองและนอกจากนี้นะครับต้องปลดตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนให้ขึ้นห้าดาวก่อนนะครับคราวนี้เราก็มาดู หมาเฝ้าบ้านแมนเมื่อขึ้นห้าดาวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีการเพิ่มเลือดเกจเลือดของตัวเองนะครับจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตอนแรกนะครับก็เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็จะมีการเพิ่มรอบนะฮะในการเพิ่มขีดเลือดจากสามรอบเป็นห้ารอบนั่นเองครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะโอ้โห ถือว่าโหดมากๆเลยนะและเมื่อมีอาวุธสามดาวแล้วก็อัพขึ้นห้าดาวม่วงนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างแรกเลยนะครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่าตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับจะมีการให้ลูกไฟในการเริ่มต้นนะฮะถึงสองลูกไฟนะครับจำนวนทั้งหมดสองรอบและเมื่ออัพเป็นห้าดาวม่วงนะครับก็เพิ่มเป็นสองลูกไฟเหมือนเดิมครับแต่ว่าเพิ่มเป็นสามรอบนะฮะก็คือสามารถใช้ ultimate skill นะครับสี่ตัวตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะจนถึงรอบที่สามได้เลยทีเดียวนะฮะโอ้โหผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับใส่ skill ulti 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 ย้ำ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 จนตายกันได้เลยทีเดียวนะฮะและนอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มค่า เอช พี เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากห้าดาวธรรมดานะฮะห้าดาวม่วงก็กลายเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เพิ่มทั้งหมดสิบรอบด้วยกันโอ้โหสิบรอบยาวๆนี่คือตัวละครที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเมื่อตายเกิดนะครับก็จะได้ค่า เอช พี ในตอนเริ่มต้นนะฮะก็คือตอนที่ตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่จะเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหสูงสุดจำนวนสองรอบด้วยกันก็คือไม่ยอท้อสองรอบนั่นเองครับผม นี่แหละครับก็เป็นทั้งหมดนะฮะของตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนถ้าเราได้อาวุธสามดาวมีอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก็รวมไปถึงดาวม่วงดาวเหลืองนะฮะโอ้โหผมบอกได้เลยว่าหมาเฝ้าบ้านแมนนี่ถือว่าสุดยอดเลยนั่นเองและคราวนี้นะครับเราจะมาดูคอมโบของหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมน สำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับการโจมตีหนึ่งครั้งนะฮะก็จะทำให้เกิดการบล็อกลูกไฟขึ้นมาใช่ไหมครับเมื่อเราบล็อกลูกไฟเสร็จจะมีอยู่สองวิธีนะครับที่จะทำให้การบล็อกลูกไฟมีประสิทธิภาพมากที่สุดหนึ่งก็คือใช้ทัตสึมากิครับสองก็คือใช้ตัวเกโรเกโรครับหรือว่าเกริวกันซุปทำไมผมถึงบอกว่าคอมโบกับทัตสึมากิหรือว่าเกริวกันซุปมากที่สุดนะฮะที่เหมาะกับตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับทัตสึมากินะฮะเมื่อเคลื่อนไหวนะครับก็จะสามารถทำให้ลูกไฟนะฮะที่บล็อกอยู่หรืออะไรอยู่นะครับสามารถลบหายไปได้นั่นเองทุกคนอาจจะยังมองไม่ชัดนะฮะหรือว่ามองศักยภาพในส่วนนี้ไม่ชัดเดี๋ยวเราจะไปตีให้ดูนะครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับนี่สู้กับคุณโฟกไปเลยกดไปหนึ่งครั้งนะฮะเราจะมาดูกันช้าๆนะครับนะ คราวนี้นะฮะทัตสึมากิของอีกฝ่ายนะครับได้เปิด ultimate skill เข้ามาก่อนนะครับทัตสึมากิของคุณโฟครับฟูยุไคคีเตะมาหนึ่งทีนะครับปั๊มก็จะทำให้ติดฟอร์ทั้งทีมใช่ไหมครับและคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนของผมครับแต่ก่อนอื่นยุงแดงไล่โจมตีก่อน <laughs> หมาเฝ้าบ้านแมนของผมครับก็ ultimate skill ใส่แถวหน้าใช่ไหมครับปังก็จะมีการบล็อกลูกไฟนะครับนี่จะเห็นได้อยู่บนขวานี้นะครับแล้วก็ยุงแดงผมก็ไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งและเมื่อแฟลชประกายแสง ultimate skill เข้ามานะครับก็จะไม่มีลูกไฟใช้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าการบล็อกลูกไฟเนี่ยมันไม่ได้ทำให้หายไปนะครับมันแค่บล็อกเฉยๆรอบหน้า turn หน้านะครับก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่เมื่อ combo กับทัตสึมากินะครับนี่ฟูยุไคเคียเตะดูมุมขวาดีๆนะครับก็จะทำให้ลูกไฟนะครับที่บล็อกอยู่นะครับหายไปนั่นเองครับก็คือ turn หน้าลูกไฟที่บล็อกสองลูกนะครับก็จะไม่กลับมาอีกแล้วนะฮะและผมบอกได้เลยถ้าบล็อกสามลูกและ combo กับหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับคือหายไปทั้งหมดสามลูกนะครับ turn ละสามลูกโอ้โห แบบอีกฝ่ายโจมตีธรรมดาไม่มีทางใช้ ulti สวนกลับคืนมาได้อย่างแน่นอนครับผมและถ้าเกิดอัพขึ้นห้าดาวนะฮะตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับยังแจกลูกไฟนะฮะทั้งหมดสองลูกไฟสามครั้งอีกด้วยนะโหผมบอกว่าได้เปรียบมากๆนะฮะในการโจมตีแล้วก็ใช้ ulti ต่างๆนะครับใช้แบบค่อนข้างได้เยอะกว่าอีกฝ่ายแบบมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ โอเคนี่นะฮะก็เป็นตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับแล้วก็การ combo ของตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับเพื่อดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเองแต่ทางที่ดีนะครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะถ้าอยากให้โจมตีแรงๆไม่ได้เอาแค่ passive หรือว่า ultimate skill ในการบล็อกลูกไฟนะครับก็ให้ใช้คอเกียโรเกียโรนะครับจะทำให้หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าแรงจัดจัดนั่นเองครับแต่ว่า ตอนนี้นะฮะ meta ของเราก็ยังเป็น meta ปู่บอมนะครับก็ยอมเสียในส่วนนี้ไปนะครับเพื่อให้ใช้คอปู่บอมแทนนะครับแล้วก็เอาเป็นบล็อกลูกไฟของอีกฝ่ายแล้วก็ลบลูกไฟของอีกฝ่ายแทนนะครับแต่ยังไงหมาเฝ้าบ้านแมนก็ยังค่อนข้างที่จะอึดมากอยู่ดีนะครับเอามาใส่เป็นแถวหน้านะครับให้ยืนอึดยืนทนแล้วก็แจก passive นะครับในการเพิ่มลูกไฟนี่แหละฮะก็เป็นข้อดีข้อเด่นนะครับของหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับสำหรับอาวุธสามดาวของหมาเฝ้าบ้านแมนนี้มันจะค่อนข้างจำเป็นมากหรือเปล่าอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับแต่ส่วนตัวของผมก็คือค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับที่จะสามารถต่อ combo แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายนะครับไม่สามารถออก skill ได้นั่นเองครับแต่ว่าก็อาจจะมีสิทธิ์แพ้ได้นะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดอีกฝ่ายออกเร็วกว่าแล้วก็ใช้ลูกไฟหมดก่อนก็หมาเฝ้าบ้านแมนก็ไม่ได้ค่อยมีบทบาทในส่วนนี้สักเท่าไหร่นะครับดังนั้นความเร็วก็ยังมีบทบาทอยู่นะฮะในการเล่นใน meta นี้นั่นเองครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ